คลิปในวันนี้คือความรู้สึกที่ผิดหวังที่สุดกับตัวละครที่หายากที่สุดสำหรับผมใน Anime Vanguard กันครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทต่อ ยี่สิบ Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ สิบห้า วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อยู่กับตัวละครอย่างแร็กน่านะ คือยังอยู่ในคลิปแร็กน่าอยู่ด้วยสาเหตุอะไร พอดีว่าผมเนี่ยได้ใช้งานจริงแล้ว อี โว อี โว เป็นที่เรียบร้อยครับ ล่าสุดนี่คือโชคดีได้ buff Celestial มาด้วยนะ เออ ไม่ใช่ Celestial ดิ Ethereal เออ ผมเรียกผิดนะครับ นั่นแหละ คือผมได้ buff นี้มาด้วยนะ ก็มาจากการอวยพรของแอดมินนะ ผมก็เลยเออได้ buff นี้มาแล้วก็ใช้งานจริงแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเก่งมากๆเลยนะครับ กับการที่เอาไว้ตีบอสเอาไว้เคลียร์มอนอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้ใช้ยากตอนแรกผมนึกว่าเงื่อนไขอะไรจะใช้ยากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้อะไรก็แค่วางซ้ำๆนะครับ นอกจากได้โมนาดก็อาจจะใช้ไม่ได้ แค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ผิดหวังที่สุดในคลิปคลิปนี้เลยนะเรียกได้ว่าผิดหวังสูงสุด ในความรู้สึกเหมือนตอนได้เลย คือตอนได้คือดีใจสุดเลยใช่ปะตอนนี้คือได้มาแล้วเนี่ยผิดหวังสุดเลยครับ ไม่ได้เรื่องของสมรรถภาพไม่ได้เรื่องของความเก่ง แต่เรื่องของตอนผมใช้งานแล้วผมไปสังเกตเจออะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยววันนี้ผมไปลง World Line ให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ผมกำลังไต่ World Line อยู่นะครับ ตอนนี้ไปอยู่ชั้นที่ สิบเอ็ด แล้ว ซึ่งจริงๆผมกะจะเอาแร็กหน้าลองไต่ไปเรื่อยๆก่อนนะ เพราะ World Line ชั้นแรกๆเนี่ยมันไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็คือผมเพิ่งมาไต่แหละ เพราะว่ามัวแต่หาไอ้เจ้าแร็กหน้าเนี่ยแหละครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปลงกันเลยครับ คือ นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ Anime Vanguard เลยเว้ย แล้วมันยังไม่มีการแก้ไขด้วยนะ คือมันเงียบๆเลย แล้วก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยครับ ผมเลยออกมาพูดถึงเรื่องนี้จากประสบการณ์ตรง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผม bug หรืออะไรหรือยังไง ให้เพื่อนๆไปลองดูแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตลองวางตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราวางแร็กหน้ากันให้ได้ครับ คือเล่นๆอยู่แล้วผมก็อ่ะเนี่ยมันก็ผมก็จัดทีมตามที่มันขึ้นอะนะ nature ไฟบวก damage blah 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 อะไรเงี้ย ตอนเล่นอยู่ก็ปกติดีครับ แล้วนี่คือผมก็เปิดทรงเปิดเสียงอยู่ตามปกติอะเนาะ เออ ให้ลั่นๆไปเลย เพราะว่าเบจิต้านี่คือไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรแม่งนอกจากแพ้ธาตุ blast มันถึงเล่นไม่ได้ แต่ที่เหลือมันก็ชนะหมดนะ อ่ะ เห็นปะครับ ปุ้ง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 เออปุ้ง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 เบจิต้าก็คือแบบยิงออกมาเลยอ่ะ ก็คือแบบว่ายิง คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าเออพี่เป็นอะไรทำไมพี่แม่งถึงพูดเรื่องอ่ายิงปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอย่างนี้ใช่ไหมมันคือสาเหตุนี้เลยครับ ทุกคนฟัง อันนี้ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังใช่ไหมปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอ่ะแล้วดูแรงหน้าผม ทุกคนได้ยินอะไรปะ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีเสียง ง่ายๆเลย คือตัวมันไม่มีเสียง แล้วตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเฮ้ยเพราะเราไม่อีโวหรือเปล่า มันใช้พลังเยือกแข็งอะไรหรือเปล่า มันเลยไม่มีเสียงอะไรอย่างนี้ ไปแอคแอคเท่ๆหรือเปล่า เออ ผมก็เลยแบบไปรออีโวก่อน พอไปอีโวปุ๊บ อ่ะ ไม่มีเสียง ผมเลยเอ้ย มันเป็นแค่ skill แรกหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดู skill กันต่อไปครับ skill ต่อไป นี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยนะ ผมมองนะ คือมันไม่ใช่ว่าในการ์ตูนมันจะมันมันไม่มีเสียงแล้วของจริงมันไม่ต้องมันไม่มีเสียงอะมันเนี่ยเสียงงงเสียงเงินยังมีเลยอะโอ้โหไอเย็นคือแบบว่าเงียบเงียบแบบเงียบกริบเงียบกริบจนตกใจเลยอ่ะผมวางใหม่เลย ตัวมันวางใหม่ได้เนาะทุกคนวิธีการเล่นมันก็แค่วางใหม่ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมสลับวางไปเรื่อยๆกันให้ครบสี่ตัวไปเลยครับจะได้ตีแรงๆเนาะง่ายๆสรุปแล้วคลิปนี้คือผมอ่ะมาอธิบายความรู้สึกนะคือผมหาแม่งนานมากเลยใช้เวลากับแม่งนานมากแล้วพอมาอย่างเงี้ยเชี่ยผมโคตรเซ็งเลยว่ะคือตัวมันก็เก่งจริงแต่แบบเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อะเกมนี่โอ้โหดูดิแล้วตอนแรกคือผมเอาไปวางข้างซาสึเกะครับพอไปวางข้างข้างซาสึเกะผมได้ยินเออเนี่ยปุ้ยเสียงอะไรเงี้ยดูดิเนี่ยปุ้งเออผมก็เอ๊ะอ้าวแล้วผมแบบปิดเสียงหรือเปล่าตอนแรกว่าผมวางแรกหน้าตัวเดียวเลยผมไม่ได้วางตัวอื่นเลยแล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงเงินอยู่แต่ผมก็แบบเอ๊ะเราไปปิดเสียงเกมอะไรหรือเปล่านะดูดิโอ้โหมาแต่ไอควันแล้วกลายเป็นว่าผมรู้เลยว่าท่านี้แม่งไม่ออกท่าทางเลยเว้ยเพราะดูดิเนี่ยเฮ้ยเฮียคือในเมะอะผมก็ผมดูนะคือมันจะมีจิตเงินอะไรของมันอะเออแต่แบบอันนี้ไม่จิตเงินแล้วอันนี้มันจิตเกิน <laughs> คือคือจิตมันแบบมันมันต้องมีแบบเออท่านิดนึงขยับไปข้างหน้าอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออหรือแบบอารมณ์แบบว่าเอฟเฟกต์เหมือนดีโอก็ได้เวลาหยุดเวลาอะไรเงี้ยนิดนึงให้มันรู้สึกว่าเออมันอยู่ในภวังค์หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ Silver เอ่อ Silverless Slam อ่ะลองดูโอ้โหเป็นไงทุบพื้นเสียงดังก็ <laughs> ดังกระหน่ำอ่ะหูแตกผมบอกเลยจังหวะนี้คือหูผมแตกแล้วทุบพื้นทีพื้นแตกขนาดเนี้ยโอ้โหโอ้โหมึนมึนมึนโอ้โหมึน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 คนดูว่ามึนลบตัวอื่นครับเพื่อฟังเสียงของเขาคนเดียวเลยเพราะว่าเสียงเขานี่คือมันกบทุกคนเลยอะเป็นไงโอ้โหมาก็ตบมือเลยเฮ้ยนี่มันชั้นนำเลยอะเออกูดูดิเนี่ยเล็กเฟอร์เล่ท่าใหม่นี่ออกไปฟันครับเสียงฟันช่องเช้งช่องเช้งเลยนี่โอ้โห คือผมจำได้ว่าอนิเมะมันก็จะมีฉากที่มันไม่ได้ต่อสู้แบบว่าไปแบบต่อสู้กันแบบหยุดเวลาหรืออะไรอย่างเดียวไอ้ไอ้หยุดเวลาหรือว่าไอ้ย้อนเวลานั้นเป็นอีกตัวหนึ่งด้วยมั้งพลังของไอ้มังกรนะครับมังกรสูงสุดอ่ะเออ เนี่ยแล้วพระเอกมันก็ฟันชงเชงชงเชงอะไรปกตินะแต่ทำไมในนี้มันหรือผมเข้าใจอะไรผิด เออทุกคนสามารถคอมเมนต์มาบอกได้ด้วยนะคือผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ตัวเกมมันอาจจะเป็นแบบ silent เกมแห่งความเงียบหรือแบบว่าการ์ตูนแห่งความเงียบอะไรอะ ไม่พูดเยอะพระเอกเก่งไม่พูดเยอะ เพราะว่าข้าเทพอะไรอย่างงี้เปล่าโอ้โหดูดิเวจิต้าคือเสียงเบาไปเลยอ่ะ เสียงเบาไปเลยครับ อันนี้คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตั้งใจหรือเขาพลาดอะไรหรือเปล่าอ่ะคือมันมันหรืออันนี้คือปกติครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ตอนผมเล่นไปผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ย ดูดิ ปุ๊ชยังไงโอ้โหเสียงผ่านด่านยังดังกว่าทุกคน ผมก็แบบว่าผมก็แบบโอ้โหผมหามาสิบห้าวันอะ และนี่คือสิ่งที่ผมได้รับอะ ผมก็แบบ อะไรครับเนี่ยเราเรางงเลยไงว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีไม่ไม่มีแม้แต่แบบเสียงพื้นแตกเสียง ฟันเสียงไอเย็นแบบ แล้วตอนผมก็เลยลองเอาตัวอื่นมาเทียบดูก่อนหน้านี้ครับผมมีเอาฟูบุกิมาเทียบหรืออะไรเงี้ยโอ้โห เสียงดังระเบิดเลยอะหมายถึงว่าเสียงฟูบุกิอะแร็กน่าคือไม่มีเสียงเลยอะโอ้โหผมก็เลยงงเลยครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคือผม เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าส่วนตัวไอ้แร็กน่าคิมสันนี่ผมก็ดูนะผมก็ว่ามันก็ไม่ได้เงียบขนาดนี้หรือตัวเกมมันอะไรยังไงนะครับผม คือนี่ก็เป็นคลิปที่มาอธิบายแล้วกันความรู้สึกที่แบบโอ้โหมันอยากอยากเล่นอยากใช้หรืออะไรเงี้ยรู้สึกสนุกอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออผมได้ buff ดีมาด้วยนะคือตัวมันก็เก่งจริงอะแต่แบบ กลายเป็นไม่ค่อยอยากใช้เลยมันไม่มีเสียงอะทุกคนมันเกินไปอะแล้วคือตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้ออกไปอะคนที่อยากจะหานี่คือแบบเหนื่อยใจเลยหรือเปล่าบางคนหาใช้นี่อยู่อะเจอแบบนี้คือแบบโหพี่พี่เอาแบบนี้มาบอกผมจะอยากหาต่อได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออมัน มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันแสดงความคิดเห็นมันกันมานะครับผมอันนี้คือ cosmetic ของมันเนาะผมอาจจะไม่รีวิวตัวแร็กน่าแล้วเพราะว่าแร็กน่าเนี่ยคนรีวิวไปเยอะแยะแล้วแต่ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวความสามารถก็บอกมาได้แล้วกันแต่ผมไม่รู้เหมือนกันไปลองดูช่องอื่นๆได้ช่องอื่นๆมีรีวิวมาเยอะแยะแล้วสำหรับตัวละครอย่างแร็กน่านะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและใครมีข้อสงสัยหรือต้องการที่จะถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนะครับแล้วผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรหรืออะไรที่น่าสนใจสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยในคลิปคลิปนั้นได้เลยเดี๋ยวผมจะไปตอบเนาะวันนี้ก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย